มื้อนี้ สวัสดีครับมื้อนี้ครับ มาถมดินอยู่พี่แหละครับถอยยาวครับมื้อนี้ครับ บ่รู้ว่าสิไปสุดไสนะครับ เฮ็ดถนนให้เพิ่นครับผม กับทีมงานโอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว สุดยอดสุดยอดครับ โอ้ มีคันนี้ครับเขามาเลิกครับ เขามาเลิกก็มูครับคันนี้ครับ เอ้ยเยี่ยมันสุดทองครับ สักแล้วครับผมอืมมาแล้วโอ้ เขามันเร็วเทอร์โบอินเตอร์ครับ น้ำมันเฟียดหรือเปล่าเนี่ยที่มีน้ำไม่ยังวะหันครับ หาทางน้ำมันไว้หนึ่งวัน โอ้ เพียครับ เขามาหอดสุดพี่เลยครับปูทางนะครับให้เจ้าภาพเพิ่น ทั้งหมดเพิ่นว่ายี่สิบเที่ยวครับนี่ ยี่สิบเที่ยว ลองเบิ่งกันครับว่าขั้นต่อไปสิเป็นยังไงเขาได้บ่บ่